เรามี โอกาส ได้ รับอรุณ วันใหม่ ด้วยจิตใจ ที่งดงาม บุญคือการ ชำระจิตใจ เครื่อง ชำระ สันดาน นั่นก็คือ คำแปล ในวิสุทธิมรรค การทำวัดสวดมนต์ เราก็ได้ กล่าว ได้สาธยายได้สวดมนต์ โดยเนื้อหามีแต่สิ่งดีงามทั้งนั้น การทบทวน พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ คำสั่งสอน นี่สำคัญสำคัญ ในทางพระพุทธศาสนาของเรา เราก็ได้ พิจารณากายด้วย ระลึกถึงความ ไม่แน่นอนของชีวิต ระลึกอยู่ในกฎแห่งกรรม ก็ได้ แผ่เมตตา กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย ได้อุทิศส่วนกุศล เป็นการเริ่ม วันใหม่ อย่างดี การตั้งใจสวดมนต์ ก็มีส่วน ลด นิวรณ์ต่างๆสิ่งเศร้าหมอง อยู่ที่อยู่ในจิตใจเรา ขั้นต่อไป เราก็เจริญ สติ สัมปชัญญะ ความระลึกรู้ ความตื่นรู้อย่างผ่อนคลาย ในระดับไม่ต้องสวดไม่ต้องคิด เบื้องต้น ก็นั่ง ในอิริยาบถ ที่เรา อยู่ได้ และอย่างน้อยที่สุดไม่ขัด ต่อการภาวนา ถ้าดีก็ เป็นอิริยาบถที่ เอื้อ ต่อการภาวนา ที่ว่าเอื้อนั้น ก็เพราะว่ากายกับใจสัมพันธ์กัน ถ้าเรา นั่งในอิริยาบถที่ ตรง จะไม่เกร็ง และไม่พิงสิ่งใด อิริยาบถนั้น จะมี ผล ต่ออารมณ์ อยู่ในใจความรู้สึกเป็น ตัวของตัวเป็นที่พึ่งของตน เชิงกาย ก็ส่งผล ทำให้จิตใจ เราพร้อมที่จะก้าวหน้าในการสร้าง ที่พึ่ง แก่ตน โดยปกติจิตใจเราวิ่งไปวิ่งมา ถ้าร่างกายเราไม่นิ่ง ความคิดที่จับได้ยาก ปล่อยได้ยาก ความนิ่งของกาย ก็มีส่วนช่วย ระงับ ความคิดฟุ้งซ่านได้เหมือนกัน กายนี้เป็นที่ สะสม ของความตึงเครียด ความตึงเครียดในกาย เราอาจเรียกได้ว่าเป็น กรรมเก่า ที่เราสังเกตเห็นได้ง่าย ว่าความเครียดเป็นผล การกระทำ ผลความคิด ในเบื้องต้นของการ ภาวนา เพื่อเป็นการผ่อนคลาย ความเครียด และเพื่อเป็นการ อบรม สติ ทำให้เรา มีวินัย ในการ ใช้ความคิดใช้การพิจารณา ได้มากขึ้น เราก็ดูความรู้สึกในกาย ตั้งแต่ศีรษะลงไปถึงเท้า ตามลำดับ ต้องการ ฝึกให้จิตใจรับรู้ต่อสภาวะ ต่างๆอย่างเป็นกลาง ไม่ยินดีไม่ยินร้ายไม่สงสัยไม่กังวล สักแต่ว่า รับรู้รับทราบ นั่นก็คอยสังเกต ความรู้สึกที่กำลังปรากฏอยู่ในศีรษะ ของตน ไม่ต้องนึกภาพอะไร ไม่ต้องคิดวิเคราะห์อะไรสักแต่ว่ารับรู้ในส่วนนี้ของสังขารร่างกายนี้ มันรู้สึกอย่างไรบ้าง หายใจเข้าหายใจออก รับรู้ต่อ ความรู้สึกต่างๆที่ปรากฏอยู่ ในศีรษะ ต่อไปให้รับรู้ อย่างเป็นกลางต่อความรู้สึกต่างๆในใบหน้า หายใจเข้าหายใจออก พิจารณา ดู ตามลำดับและหน้าผาก ตา แก้ม หู เป็นต้น ทุกส่วนของ ใบหน้า ความรู้สึกใน ฟันลิ้น ให้ดูความรู้สึกในคอ หายใจเข้าหายใจออก ข้างหน้าข้างหลังทั้งสองข้าง ในความรู้สึกในไหล่ทั้งสองข้าง ถ้ามีความตึงเครียดตรงจุดไหน ทำให้มากแค่ มีสติรับรู้รับทราบตรงจุดนั้น มันจะผ่อนคลายของมันเอง แต่ถ้าเป็นที่ สะสมความเครียดไว้มากเช่นที่ไหล่ ต้นนั้น ก็ตั้งใจเกร็งสักพักหนึ่ง แล้วก็ปล่อย คอยมีสติรับรู้รับทราบอย่างเป็นกลาง และความรู้สึกในแขน ทั้งสองข้าง ตั้งแต่ต้นแขน ลงไป สักแต่ว่ารับรู้อย่างเดียว ธรรมชาติของแขน ข้อศอก ข้อมือมือนิ้วมือ ในปัจจุบัน มันเป็นอย่างไรความรู้สึกต่างๆ ดูความรู้สึกในหน้าอกหายใจเข้าหายใจออก ท้อง หายใจเข้าหายใจออก ความรู้สึกในหลัง ตั้งแต่ต้นคอ ลงไปถึงก้นกบ สำรวจดู พิจารณาดูความรู้สึก เป็นจิตใจที่เป็นกลาง ว่ารับรู้ รับทราบอย่างเป็นกลาง ต่อความรู้สึกในก้น เราก็จะส่วนของกายที่สัมผัส พื้นแล้ว ความรู้สึกไม่เหมือนส่วนที่ไม่สัมผัส ดูความรู้สึกใน ขา ทั้งสองข้าง ตั้งแต่ต้นขา ลงไป หายใจเข้าหายใจออก รู้สึกในหัวเข่า น่อง ข้อเท้า เท้านิ้วเท้า ทั้งสองข้าง ต่อไปนี้ขอให้เรา รับรู้ ต่อความรู้สึกในกาย ทุกส่วนพร้อมกันตั้งแต่ ศีรษะลงไปถึงเท้า หายใจเข้าหายใจออก ไม่ต้องตั้งใจ รับรู้ในส่วนใดส่วนหนึ่งของกาย ในหายใจเข้าหายใจออก มีความรู้สึก ตรงไหนก็รับรู้และปล่อยวาง รู้สึกลมหายใจ เข้าไปสู่ทุกๆส่วนของกาย หายใจเข้ารู้สึกอยู่ในศีรษะรู้สึกอยู่ในไหล่รู้สึกอยู่ใน แขนในมือในลำตัวในขาในเท้า เรากำลังฝึกให้ ตื่นรู้อยู่ในปัจจุบัน โดยเอาธรรมชาติของกายเป็นที่ระลึก ช่วงนี้ที่เราต้องการคือ ความรู้สึกสบาย พอใจกับการภาวนา สนใจใส่ใจ ยินดีเสียสละ ความคิด ความจำต่างๆ เพื่อสิ่งที่สูงกว่า ถ้าจิตใจ ไม่ค่อยมีกำลัง รู้สึกชักง่วง ก็นึกเหมือนกับว่า แสงสว่าง เข้ามาในกายในใจเราพร้อมกับลมหายใจเข้า หายใจเข้ารู้สึกแสงสว่าง แผ่ไปในทุกๆส่วนของกาย ถ้าจิตใจเราไม่ฟุ้งซ่าน เผลอแล้วรู้ตัวเร็ว กลับมาอยู่กับ ธรรมชาติของกายซึ่ง กำลังหายใจเข้าหายใจออกตาม ธรรมดาของมันแล้ว จิตใจเรามีกำลัง มีความพอใจ ในสิ่งที่กำลังทำอยู่ เราจึงน้อมจิตไปสู่ จุดใดจุดหนึ่งในกาย ที่เราสามารถ อยู่กับ การสัมผัสของลมหายใจได้ง่ายที่สุด เหมาะที่สุดสำหรับเรา จะอยู่ตรงไหนก็ได้ แต่ส่วนมาก นักภาวนา จะรู้สึกลมชัดที่สุด ที่ ปลายจมูก จุดนี้ก็แล้วแต่แต่ละคน ลักษณะของหน้าลักษณะของจมูก มันก็ไม่เหมือนกัน จะพยายามหาจุดที่ การสัมผัสของลมหายใจเข้าลมหายใจออกชัดเจน ถ้าเราตั้งสติอยู่ตรงจุดนั้น ไม่ต้องตามลมเข้าไป ในกาย ไม่ต้องตามออกไปข้างนอก เรามีหน้าที่เหมือนผู้ เฝ้าประตู ซึ่งไม่จำเป็น ต้องตามใครเข้าไปข้างใน หรือตามออกไปข้างนอก ผู้เฝ้าประตู ก็ทำหน้าที่ รับรู้ต่อคนเข้าคนออก ในการ อยู่กับลมหายใจ ต่อเนื่อง เราจะใช้วิธีบริกรรมช่วย ได้ ใช้การนับลมหายใจ ก็ได้ ฝึกให้รับรู้ต่อ รายละเอียดของลม เช่นว่ายาวหรือสั้น หยาบหรือละเอียดอย่างนี้ก็ได้ ไม่รู้จักกำลัง ของตน แต่กำลัง ประสบการณ์มีพอควรแล้ว จะอยู่กับลมหายใจอย่างเดียว จิตใจ อย่างหวั่น <coughs> ไหวได้ง่าย วอกแวกได้ง่าย ก็ต้อง ใช้เวลา อยู่กับลมในทุกส่วนของกายให้เกิด ฉันทะเสียก่อน ให้ดูความต้องการของจิตใจ เป็นหลัก เราจะรู้ว่า กำลังตอบสนองความต้องการของ จิตใจ โดยความ อยู่เหนือนิวรณ์ต่างๆ จิตใจอยู่กับการสัมผัสของ ลมหายใจเข้าลมหายใจออก ที่ ปลายจมูกหรือตรงจุดที่ เราพอใจแล้ว แต่เกิดอาการอึดอัด หรือว่าปวดหัว ก็มักจะหมายความว่าเราตั้งใจมากเกินไป ต้องผ่อนคลายสักหน่อยหนึ่ง แต่จิตใจเรา ไม่อยู่เลย ไปเที่ยวไปโน่นไปนี่อยู่เรื่อยๆ แสดงว่าความเพียรเราน้อยไป ต้องเพิ่มความตั้งอกตั้งใจ จิตใจเรายัง อยากจะคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้บ้าง ก็ไม่เป็นไรถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของจิตใจ เราไม่ต้องถือสาอะไร แต่พอรู้ตัวแล้ว กลับมาอยู่กับธรรมชาติของลมหายใจเข้า ลมหายใจออกอีกครั้งหนึ่ง